นี่การทำงานของเจ้าแคสแมวน้อยนะครับ
<laughs>
สวัสดีกับคนดูทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับเราครับ วันนี้เรามาดู สามหนึ่งสาม ทอยดินครับ เล่นขี้ครับวันนี้ เหมือนเดิมครับ อินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์ครับ อยู่ใน อี พี เอาเจ้าแคทมาทอยดินนะครับ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับ ตัวใหม่ครับ แกะกล่องครับคันนี้ ทอยดินไว้รอครับ พรุ่งนี้ก็หกล้อก็ลงมา ตัวยืนตักนะครับ ทำโอครับ ข้างล่างนี้แข็งโป๊กเลยนะครับ ต้องเอาขี้เลนมาครับ ทอยขี้เลนมา <laughs>
อ๋อเขายังเขายังไม่มาโหครับ
เอื้อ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  เอาแล้วครับ เอาแล้ว โดนแล้วครับ
จะโหดสมชื่อหรือเปล่า เปล่าครับโหดไหม
ถือว่าคล่องตัวนะครับ แคทคันนี้ โอ้มีแต่ขี้เลนเลยครับ ไป <laughs>
ต่อซอยผมเนี่ยต่อผู้เดียวมาได้ ไว้นั่นหรอกผมขี่ข้ามสูบน้ำ จะโวแห้งคนสีนี้ครับ
ถ้าจะเถาแก้เบิ้งด้วยนี่
ฮะ
เถาแก้เบิ้งด้วย
โอ้ยจบเกมดอก
<laughs>
ไปเอารถลงมา ผมไปเองเจ้าใส่หางไป ผมจับหางเจ้าคอยกับไปแล้วนั่นนี่ โอ้มึงก็ยังไปเอารถมา
ตัวป่วนครับตัวป่วนครับ
โอ้ยนั่นแหละ
ล้มยางเติมนักเทียบ่นี่
ฮะ
เติมนักเทียบ่ล้มยาง
โอ้งบน้อยขยอยขยอยขี่ครับ
<laughs> ชั่วโมงบินก็ได้พูดไปแล้วนะครับใน อี พี ที่แล้วก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับชั่วโมงบินนะครับตัวนี้ วันนี้ก็มันจะ เลอะๆขี้โคลนหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่แต่ข้างล่างเลยวันนี้ ไปแล้วครับไปทอย มาอีกนะครับสองรอบ สามรอบนะครับ ต้องเอามาให้สุดนะครับ ไปไกลแล้วครับ ฝน ตัวป่วนครับ อ่ะ เอาผู้เดียวล่ะ นิ่มมากครับ ก็ถือว่าจัดจ้านครับ ก็ อี พี นี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ